สวัสดีค่ะ พีทนะคะ นางสาวสริญญานนทศิริ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มสอบเทียบเครื่องมือวัด กองความสามารถห้องปฏิบัติการและรับรองผลิตภัณฑ์ กรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ วันนี้นะคะพีก็ได้รับมอบหมายให้มาทำการแนะนำกลุ่มสอบเทียบเครื่องมือวัดของเรา โดยกลุ่มสอบเทียบเครื่องมือวัดของเราให้บริการการสอบเทียบทางด้าน มวลปริมาตร ความยาวและมิติ ความดันและสั่นสะเทือน ไฟฟ้าและเคมี อุณหภูมิและความชื้น แรงและความแข็ง และสุดท้ายก็จะเป็นห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับทางการแพทย์ที่เรากำลังจะเปิดใหม่ กลุ่มสอบเทียบเครื่องมือวัดของเรานะคะ ก็มีการสอบเทียบเครื่องมือวัดของเราภายใต้มาตรฐานการรับรอง ISO IEC 17025 โดยทุกห้องปฏิบัติการก็ปฏิบัติตามมาตรฐานนั้นค่ะ แล้วลำดับถัดไปนะคะ พีก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมตัวอย่างห้องปฏิบัติการที่พีจะนำมาเสนอวันนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็ได้อยู่ในห้องปฏิบัติการไฟฟ้าและความถี่ โดยมีพี่ฐานันดรพิทักษ์เกียรตินักวิทยาศาสตร์ชำนาญการทางด้านไฟฟ้าและความถี่นะคะ เป็น supervisor ของทางห้องปฏิบัติการนี้ ซึ่งพี่ฐานันดรเนี่ยค่ะ ก็เล็งเห็นความสำคัญทางด้านโรคระบาดที่เราประสบพบเจออยู่ตอนนี้ก็คือโควิด -19 พี่ฐาเนี่ยค่ะก็เลยทำการ set lab เพื่อที่จะมารองรับให้บริการทั้งภาคประชาชนเอกชน หรือว่ารัฐบาล เพื่อที่จะสอบเทียบเครื่องมือวัดทางการแพทย์ ส่วนในเครื่องมือวัดที่เราให้บริการนั้นจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่าเครื่องมือที่เราให้บริการสอบเทียบทางด้านการแพทย์ในสาขาไฟฟ้าจะมีอะไรบ้างมาดูกันตัวแรกก็จะเป็นเครื่องตรวจติดตามสัญญาณชีพ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะโชว์ผลของ pulse rate heart rate หรือไม่ว่าจะเป็นSpO2 หรือว่าค่าปริมาณออกซิเจนในเลือดถัดไปนะคะ เราก็จะเห็นได้ตามโรงพยาบาลเลย ก็จะเป็นตัววัดความดันแบบดิจิตอลก็คือที่คุณหมอเขาวัดแขนเราถัดมานะ ตัวนี้กำลังเป็นเทรนด์ก็คือเครื่องวัดระดับออกซิเจนแบบปลายนิ้วที่เราใช้วัดค่าออกซิเจนในเลือดของเรา ตัวถัดไปจะเป็นตัววัดอุณหภูมิแบบไม่สัมผัสก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิที่เขายิงศีรษะเรา ถัดมานะคะก็จะเป็นเครื่องตัดจี้ทางไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นตัดจี้ไฟ หูดหรือว่าเป็นชิ้นเนื้อขนาดเล็ก เครื่องถัดมาก็จะเป็นเครื่องวัดความกระตุกของหัวใจในการช่วยชีวิตผู้ป่วย ถัดมาก็จะเป็น infusion pump เป็นให้บริการสอบเทียบที่เกี่ยวกับเครื่องจ่ายสารเหลวให้กับผู้ป่วย จะพวกน้ำเกลือหรือว่าอาหารเหลว ค่ะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเครื่องสอบเทียบ เครื่องช่วยหายใจของผู้ป่วย อยู่ในแบบว่าผู้ป่วยที่ไม่สามารถหายใจเองได้ เราก็ ทำการสอบเทียบเครื่องตัวนี้ โดยการที่เราจำลอง แรงดันอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ตัวเครื่องเพื่อที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือสถานพยาบาล ก็จะได้รับความมั่นใจว่าแรงดันที่เราจ่ายให้ผู้ป่วยที่เขาไม่สามารถหายใจเองได้เนี่ยอยู่ในระดับที่ปลอดภัยค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่ห้องปฏิบัติการทางความดัน โดยเป็นอีกสาขาหนึ่งของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ที่ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการเราให้บริการนะคะ ทีนี้ห้องปฏิบัติการทางความดันของเรานั้น มีการให้บริการอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ เป็นในส่วนแรกก็จะเป็นให้บริการทางด้านสอบเทียบเกจวัดความดันทางการแพทย์ โดย range ของการให้บริการเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ 10 มิลลิบาร์ถึง 100 บาร์ เป็นตัวชุดนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องวัดความดันทางโลหิต ชนิดพกพาที่เราจะเห็นใช้ได้ทั่วไป ถัดมาเราจะเป็นชุดสอบเทียบตัวเกจวัดความดันต่างๆ หรือว่าที่เราเรียกว่า pressure controller high precision นะคะ ก็จะเป็นตัวด้านหลังนี้ ใน lab นี้นะคะ เราก็จะมี supervisor ที่ควบคุมดูแลกำกับดูแล ทางด้านความดันเนี้ยค่ะ เป็นพี่วิชัยกาญจนาพัฒน์นะคะ supervisor ของ lab นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่ห้องแลบสอบเทียบนะคะ ด้านมวลนะคะ ซึ่งในส่วนของแลบของเราอะค่ะ ก็จะทำในเรื่องของการสอบเทียบตัวเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วก็จะมีในเรื่องของการสอบเทียบตุ้มน้ำหนัก ซึ่งใช้เป็นตัวมาตรฐานตัว standard ในการสอบเทียบเครื่องชั่งที่ใช้ในห้องแลบทั่วไป รวมทั้งเครื่องชั่งที่ใช้เป็นตัวมาตรฐานในห้องแลบสอบเทียบด้านเครื่องแก้วปริมาตร แล้วก็ยังสอบเทียบให้กับตัวตุ้มน้ำหนักที่ใช้ในงานด้านแรง ด้านความดันนะคะ แล้วก็อื่นๆที่อาจจะต้องมีการใช้ตัวตุ้มน้ำหนัก ตอนนี้ในส่วนของแลบเราอะค่ะ ตอนณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะหาค่ามวลของตุ้มน้ำหนักได้นะคะ จนถึงคลาส E2 แต่ว่าเรามีโปรแกรมมีแผนนะคะ ที่จะเพิ่มศักยภาพไปสอบเทียบได้จนถึงตุ้มน้ำหนักคลาสที่สูงขึ้น เขาเรียกว่าเป็นคลาส E1 นะคะ ซึ่งในการสอบเทียบตุ้มน้ำหนักคลาส E1 นั้น เราจะต้องมีการหาค่าปริมาตรหรือความหนาแน่นของตุ้มน้ำหนักเพิ่มเติมจากค่ามวลนะคะ ในตอนนี้ค่ะเราก็จะมี แนะนำในส่วนของตัวชุดหาค่าปริมาตรของตุ้มน้ำหนักสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องหาปริมาตรของตุ้มน้ำหนักได้ตั้งแต่ขนาด 1 กรัมจนถึง 1 กิโลกรัมอะค่ะเราก็จะมีในส่วนของทำการเซตซึ่งถ้าเกิดระบบนี้ค่ะจริงๆแล้วมันจะมีจานชั่งน้ำหนักทั้งหมด 4 ตำแหน่งเราที่จะสามารถวางตุ้มน้ำหนักได้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งพูดง่ายๆคือเราสามารถที่จะหาปริมาตรของตุ้มได้ก็คือ ตำแหน่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นของตุ้มมาตรฐานอีก 3 ตำแหน่งก็จะเป็นตุ้มตัวเทสของลูกค้าที่ต้องการจะหาค่าดังนั้นเครื่องนี้เราจะสามารถทำให้มันรันอัตโนมัติได้ทำการหาค่าของตุ้มได้มากที่สุดคือ 3 ตุ้มนะคะ แล้วก็มาอีกที่เครื่องนึงค่ะเครื่องนี้ก็จะหาปริมาตรของตุ้มเหมือนกันแต่ว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่สำหรับหาปริมาตรของตุ้มขนาดใหญ่ได้ตั้งแต่ 2 กิโลกรัมจนถึง 20 กิโลกรัมนะคะสำหรับเครื่องนี้ค่ะจริงๆแล้วถูกออกแบบมาให้สามารถที่จะหาปริมาตรของตุ้มได้ 3 วิธีตอนนี้เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า A3 นะคะตามมาตรฐานของตุ้มน้ำหนักคือ OIMLR 111 วิธีการนะคะเดี๋ยวก็จะเริ่มเลยโดยที่ตอนแรกค่ะตุ้มที่เราเตรียมไว้คือเป็นตุ้มของที่เราต้องการจะวัดค่าเขาเรียกว่า test weight ต้องเริ่มที่ตัวโปรแกรมแล้วก็จะมีการ มีโปรแกรมเชื่อมต่อให้เริ่มทำงาน โดยการที่เราก็กด start ที่โปรแกรมนะคะจากนั้น โปรจะต้องมีการชั่งตุ้มอะค่ะในอากาศตอนนี้เวลาชั่งอะค่ะอันนี้จะแยกส่วนอันนี้เป็นส่วนที่ชั่งตุ้มน้ำหนักในอากาศอันนี้จะเป็นส่วนที่แขวนตุ้มน้ำหนักลงในของเหลวซึ่งของเหลวตรงนี้จะเป็นแค่น้ำกลั่นปกติจะแตกต่างจากเครื่องเล็กที่ต้องเป็นของเหลวที่ค่อนข้างเสถียรมากหน่อยอันนี้ตุ้มใหญ่อะค่ะเราก็เลยจะไม่ค่อยกังวลเรื่องความละเอียดมากนักจากนั้นเมื่อเราทำการชั่งในอากาศเสร็จเราก็ต้องเอาตุ้ม ก้อนเดิมอะค่ะมาชั่งในน้ำเพื่อเปรียบเทียบกันว่าชั่งในอากาศกับชั่งในน้ำแล้วมันมีความแตกต่างกันเท่าไหร่แล้วค่อยไปคำนวณหาความหนาแน่นกับปริมาตรของตุ้มต่อนะคะตามมันมีสมการคำนวณอยู่จากนั้นเราก็จะเริ่มเอามาวางแล้วตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยอะค่ะเพราะว่าถ้าวางไม่ดีตุ้มก็มีสิทธิ์ที่จะหล่นลงไปในน้ำได้ ค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่เราจะหาค่ามวลของตุ้มน้ำหนักอะค่ะ จริงๆแล้วในห้องนี้ค่ะเราก็จะมีเครื่องชั่งเขาเรียกว่าเป็นเครื่องชั่งสำหรับสอบเทียบตุ้มน้ำหนักอะค่ะเรียกกันว่า mass comparator เราก็จะมี mass comparator อยู่ที่หลายขนาด แล้วก็หลายความละเอียดเพื่อให้เหมาะสมกับขนาดของตุ้มอะค่ะซึ่งอย่างที่เราบอกว่าเราสามารถสอบเทียบตุ้มได้ตั้งแต่ขนาด 1 มิลลิกรัม จนถึง 20 กิโลกรัมสำหรับเครื่องนี้ค่ะเป็นเครื่องที่สามารถที่จะสอบเทียบตุ้มได้ตั้งแต่ขนาด 10 กรัมจนถึง 100 กรัมแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้แบบอัตโนมัติถ้าไปดูที่จานชั่งน้ำหนักก็จะเห็นว่าสามารถวางตุ้มน้ำหนักได้พร้อมกันถึง 4 ตุ้มโดยที่ 1 ตุ้มเนี่ยเป็นตุ้มมาตรฐาน reference อีก 3 ตุ้มก็คือเป็นตุ้มที่เราต้องการที่จะสอบเทียบ และในเรื่องของตุ้มน้ำหนักอะค่ะ นอกจากค่ามวลของตุ้มน้ำหนัก แล้วก็ค่าปริมาตรแล้ว มี พารามิเตอร์ตัวหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องความเป็นแม่เหล็ก เพราะว่าเมื่อตุ้มน้ำหนักถูกใช้งานไปเรื่อยๆอะค่ะ ตัววัสดุที่เป็นโลหะอะค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการใช้งานทำให้ความเป็นแม่เหล็กเนี่ยเปลี่ยนไป และความเป็นแม่เหล็กตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราจะเอาตุ้มเนี่ยไปชั่งบนเครื่องชั่ง และตัวเครื่องชั่งเองเนี่ยการทำงานหรือโครงสร้างต่างๆ จะมีส่วนที่เป็นแม่เหล็กอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าตุ้มเรายังมีความเป็นแม่เหล็กเกินค่าที่รับได้ มันก็จะไปกวนกันกับตัวเครื่องชั่งทำให้ค่าน้ำหนักที่ชั่งได้นั้นผิดพลาดไป ดังนั้นเราจึงต้องมีการตรวจสอบว่าตุ้มน้ำหนักที่จะเอามาใช้งานนั้นมีค่าเกินเกณฑ์ที่รับได้หรือไม่